สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีตอนเย็นวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เจอกันกับแม่หมูกับเจลอตเตอรี่อยู่ขั้วมาลงปงเปงมื้อนี้ค่ะผู้ชม เจเพิ่นได้หยังมากินแลง
เป็นลาบเนื้อค่ะ
สวัสดีค่ะ เจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะสวัสดียามแลงค่ะ
โอ้มื้อนี้ได้กินลาบเนื้อนะคะผู้ชม
กินลาบเนื้อค่ะ
บ่าวเฒ่าเพิ่นโชคเพิ่นหมานเพิ่นเลยเลี้ยงลาบเนื้อนะคะผู้ชม
ลาบเนื้อลาบเนื้อ
แม่หมูกับเจลอตเตอรี่อ่อนไปเบิดแล้วค่ะ บ่โชคบ่หมานนำเพิ่นดอกบ่มีดวง
เป็นยัง น้องนุ่ง น้องนุ่งก็ดีใจนำ
วังเสาร์นี่ เพิ่นกับย่ำคักบ่าวเฒ่าก็ได้เนาะเจ
แม่น
เพิ่นก็ย่ำให้คัก เก้าห้า เก้าหก แล้วก็เจ็ดแปดนะคะผู้ชม เพิ่นก็ย่ำคักอยู่ ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะเจเนาะเพิ่นถูกรางวัลจากนครพนมก็แม่นคักเนาะเจ
แม่น
เพิ่นเน้นให้เลยเนาะ
ย่ามมันแม่นย่ามบ่แม่นก็โอ้ยเนาะ
อุ้ย
คือกันนั่นนะ
เน้นให้หาพร้อมเนาะเจ
แม่นงวดนี้เพิ่นเน้นให้ห้า
หามาทั้งล่างทั้งบน มาห้าสองล่าง
เก้าก็มา
มาเก้าห้าบนอุ้ยเนาะ
เสียดาย
เอาท่านผู้ชม มาถามเจต่อเลยนะคะว่า เพิ่นปล่อยเลยบ่หรือว่าจังได้ปล่อยไม่แล้ว
ปล่อยมาแล ว มาแล้วรอบ่าวเฒ่า
อุ้ยเจ ปาด ของตาที่หน้าติดแม่หมูนั่นแหม
อ่ะ
เข้าสามตัวที่เจ
บ่
เข้าทะเบียนรถเพิ่น
ได้ลงให้เอฟ ซี บ่ล่ะ
ได้ลงให้อยู่แต่ว่าโค้งสุดท้ายมือออกบ่ได้ลงให้เพิ่นแม่หมูจับอีกใบหนึ่งมา
โอ้ โอ
ค่ะ ทะเบียนรถเพิ่นห้า
้
เก้าแปด
โอ้เสียดายเนาะ
แม่น โอ้ยเสียดายนำเพิ่นอีหลีเพิ่นก็คว้างแม่นเพิ่นก็ย้ำคักว่า เพิ่นให้แล้วว่าซั่นว่า เพิ่นให้แล้วเอ้า เพิ่นก็ อุด กะเอ้าเอาใหม่เนาะเจเนาะเพื่อได้โชคนำเพิ่นอีก
เอาไหมเอาไหมเพื่อได้โชค
ค่ะผู้ชม เป็นแนวทางความฝันนะคะ
เจ๊ก็สิอุ่นข้าวอีกแล้วล่ะ
ปู่อยู่หน้าแม่หมูเพิ่นมาบอก
จกข้าวเย็น
อะไร
จกข้าวเย็นตัว
เอาจกกระจกทำไมเจ
ได้ล่ะแม่หมูแป๊บนึงนะค่ะ
ค่ะ เจเพิ่นจะอุ่นข้าวแลงก่อนนะคะผู้ชม
อุ่นข้าวแลง
กินกับลาบเนื้อ
<laughs> ลาบเนื้อ
เจได้โชคบ่ล่ะเจ
มั่ว
อืม ก็คือกันมันคือกันเนาะใช่มันหัวอกเดียวกันเนาะเจ
เออเจ๊ทั้งสิให้
ความฝันแม่หมูก็มาอายุลูกชาย
ซื้อ ซื้อลอตเตอรี่เก้าหกมาแห้ง
อืมมักแห้งเก้าหก
แม่น
มาเก้าห้า
แม่น มาเก้า
จะเว้าอะไรเจเมีย
เพิ่นละสิให้
<laughs> แม่หมูกับเมีย
เพิ่นก็ให้มาถือถือยามถือมาเพิ่นให้ถือเฮาก็บ่มักแต่ก็บ่เป็นหยังบ่าวเฒ่าถือก็ดีใจนะเพิ่นได้กินลาบนี่เห็นบ่
เมีย แม่น ดีใจนำเพิ่นบ่าวเฒ่าเพิ่นก็เลี้ยงคือเก่านะคะผู้ชม ก็ได้กินลาบงัวนี่แหละค่ะ
ได้กิน ไม่ได้กินปลาแดกดอก
บ่ได้กินปลาแดกมื้อนี้โอ้ นะผู้ชมกำลังได้ยินเสียงออมๆมาแล้ว เอาจังสะพังน้ำกันเนาะค่ะ
เสียงว่า
จากนครพนมเพิ่นจะปล่อยมาให้ตัวใดนะคะ
ค่ะ
งวดวันที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดงวดนี้วันที่สองนี้เนาะเจเนาะบ่แม่นสามสิบเด้ค่ะ วันที่สองพูดอ่ะวันที่ <laughs> วันที่สองธันวาเพิ่นว่า วันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเนาะเจเนาะค่ะ เป็นพศหกเก้าแล้วเอาค่ะผู้ชมจังรอจะเข้าเนาะค่ะพูดนะป้าดผักกินกับลาบไหม
เอามีผักสลัดอยู่เดะ
แม่นบ่
สลัดเจ๊ก็ซื้อ
อันนี้เขาเรียกผักกาดวาซาบินะคะนี่
มื้ออื่น
หรือบานเฮาเอิ้นผักกาดหินนะ
แม่
<laughs> อันนี้ผักกาดอัน
มื้ออื่นเรา อั่น แนวมาพัน
อันใด อันหยังละมาพันเจ้
ผักกาดมี เอ้าเราก็ซื้อไก่ย่างมาพัน
มี มีมีแนวพันอยู่บ่เจ้
กับตำบักหุ่ง
อืม
คืออยากกินตำบักหุ่งอยู่เดะ
เจ้ก็เป็นเสียนอ่อนแอแม่หมูก็อ่อน
โอ้ แต่ว่ากะ ก็คือเก่าล่ะแม่หมู
แต่ก็ดีใจกับ เอฟ ซี นะคะ ที่ได้โชคได้หมานนำกันนะคะผู้ชม
เออดีใจกับเพิ่นเพราะว่ามัน มัน มัน ลางเที่ยมันหัวแต่เข้าเนาะแม่หมูเนาะ
แม่นค่ะ ดีใจนำสุขุสุคนนะคะ
เบิ่งสลัด
ท่านใดที่บ่ถูกเฮาก็สู้กันต่อนะเจ้
สู้กันต่อบ่เป็นหยังเจ้
อันนี้สลัดบ่เนี่ย
เจ้สายลุยอยู่แล้ว
อืมเจ๊สายลุยเพิ่นว่าเก่งทุกอย่างเด้เจ๊
โอ้ยอย่าเว้า
ขายลอตเตอรี่ก็เก่ง
อยู่
เฮ็ดกับข้าวก็เก่งนะคะ
อย่ามายองอย่ามายอง
แซ่บพร้อม โอ้ขย่องแล้วเนาะแซ่บอีหลี
บ่
บ่าวเฒ่ามาแล้วค่ะผู้ชม
เต้นเต้นให้บ่าวเฒ่า
เออ ดีใจบ่
ดีใจแทนเพิ่น
ดีใจน้ำเบาเท่า
แม่
เจ๊น่ะหมานบ่ละบัดนี่
บ่
โอ้ย
เจ๊อั่นเจ๊ซื้อลอตเตอรี่เก้าหก
<laughs> เออ
โอ้ ย
เพิ่นก็ย้ำคืออยู่คือบ่เอาคือจะให้แตะบ่าวเฒ่าเอาพี่น้อง
มันบุญผลาไผมันบ่าวเฒ่า
จาก นครพนมเพิ่นก็ย้ำมาคัก
เด้
เก้าห้าห้าเก้า
แม่น
บ่าวเฒ่าก็นึกว่าเจหมานดีใจน้ำดีใจน้ำบ่าวเฒ่าเตี้ย
ดีใจนำบ่าวเฒ่าบ่เป็นหยัง
<laughs> บ่เป็นหยังพี่น้องบ่เป็นหยัง
สู้คือเก่าน้องนุ่งถือก็ดีใจนำ
เออ เจแล้วบ่บ่นั่นดอกพี่น้อง
บ่
นะเจเล่ากะ
ซื้อพ่อหอมปากหอมคอ
เออ เจเออ
อ้าว คือเทิงพัดคือดีแท้บัดนี้
นะครับ จะมาจากนครพนมโอ้ได้เนื้อมาลาบพี่น้องพุ่นน่ะ
อยู่ควร
ค่ะ
ลาบเนื้อได้อมื้อนี้เด้
ลาบเนื้อ
อ อ่าได้ลาบเนื้อมาสู่แม่หมู
ลาบเนื้อ
อ่าแม่หมูกินลาบน้ำ
ค่ะอุ่นข้าวเย็นพร้อมนี่
เออ
จังว่ามาตาเว้นนั่น
เอ็นใหญ่พร้อม
จะมามื้อนี้มาเตเว่นให้ลาบแม่หมู
ล่ะ อืม
แต่ว่าไอ้ละงวดนี่โอ้ถามอยู่เด้ครับเจเจแม่หมูคือบ่มาโอ้ยเพิ่นยากหลานเพิ่นน่ะเออยากน้องมังกร
<laughs> ย่านน้องมังกร
มื้อนี้อันเรียบร้อยแล้วเพราะว่าตั้งใจมากินลาบโดย
เรียบร้อยเรียบร้อยบ่ยาก
โอ้
เออ
เฉพาะเลย
จะมาบอกแม่หมูฟามาไม่กินลาบ
มื้อนี้ จนว่าเขาตื่นติ
เออ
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 ตกใจแล้ว
นึกว่าเจ๊หมานพี่น้องเฮ้ยเพิ่นดีใจน้ำเบาเถาคือเห็นเต้น
บ่ เจ๊ก็เต้นได้ทุก
ดึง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 
เจ๊ก็เต้นจังซี่เต้นเต้นดีใจนำเพิ่นบ่แม่นเต้นให้เจ้าของ
เออ
ใครอยู่เจงเต้นออกอยู่แม่หมูนี่ขาลอยเลย
เอ้าเต้นข้อยก็จะแบบ
เออ
สโลว์ดิแม่
สโลว์
slow slow
หมูเออ
บ่
อืม
ข้อยบ่มันบ่คืองวดอันนั่น
ปาดอาเซเจยับพักไปยับยับไปนะไอ้ใจเพิ่นเบิ่งอันนี้
อืม
นี่ท่านผู้ชมนะครับ จากนครพนมเจยับไอ้ขึ้นไปทั้งคุณนะ
อู้
นี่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 ไหมนี่ไหมอืมเออขึ้นไปทั้งคุณนะเจ จากนครพนมท่านผู้ชมนะครับ เพิ่นให้มาคือ เน้นคักคือหาเด้อพี่น้องเด้อหาเก้าเพิ่นกระวงเลยให้บ่าวเฒ่าหาลอตเตอรี่ไว้บ่าวเฒ่าก็จัดลอตเตอรี่จัดหนักถึงหาเก้าเก้าหาผ่านมาหาสองเก้าหาเพิ่นไปบนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะ
แม่น เนาะแต่สันนี่อืม
บ่าวเฒ่าจะไปตรวจรางวัล
แห้งสิเดาให้บ่าวเฒ่าแห้งกว่านี้
นี่ อ่า แล้วเจ
ค่ะ
แล้วก็ชุดสามตัวเพิ่นพี่น้องถ้าเฮาตัดเอาก็ได้บ่ห้าเก้าศูนย์
แหม
ถ้าเฮาตัดเอาก็ได้หาเก้าเก้าหาเด้แล้วก็ ลูกสาวเจ๊นะครับน้องทรายจากเมืองเลยเลขดังเลขกระแสเข่าสองงวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ค่
โอ้ตรงๆเล
นะครับ
ะโอ
ย
งวดสอง้หางวดสองหามาหาสองงวดนี้เก้าห้าตรงๆนะครับจากเมืองเลย เอา อ่าจากนครพนมท่านผู้ชมออกปุ๊บเพิ่นไปให้รอเด้อเลขเด่นเลขวิ่ง
ไม่ต้องรอ
บ่ต้องรอเด้อเจ๊
ไม่ต้องรอ
อ่า
อุ๊ย
อะไรล่ะ
เราหังคำนวณตั้งแต่เจถ้าจะไปพู้นเออ
เออ
เออ
ออกปุ๊บคำนวณได้ปั๊บเลย
คันมันมองมัน
ให้
ค่ะ อ
มองเพิ่นมื
พี่น้อง
ม
อง
ค่ะ
เห็นบ่ครับจะมาบ่าวเฒ่าลงให้ เอฟ ซี เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าลงรถเด้อบ่าวเฒ่าเด้อเพิ่นว่า
ค่ะลางเทื่อมันบ่เข้าก็เกรงใจ
เห็นบ่งวดมันเข้าก็มาตัวเน้นเลย
มีบ่าวเฒ่าบอกว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ให้ลงคือเก่าแหละเจ้ก็มีกำลังใจคือเก่า
อืม
ค่ะ
อืม
เออยามบ่ถูกก็ว่าบ่ถูกจนเจ้อ่อนเนาะลางเที่ยมันบ่ถูก
อืม
แต่ว่าเลขอ่าของเพิ่นน่ะ เลขวิ่งเพิ่นเดินดี
เดินดี เด่นตัวไหนมาตัวนั้นเนาะ
แม่น
เอาเพิ่นว่าจังได๋ล่ะเจงวดนี่
ดึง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 
อืมถึง
เบ้ย
ดึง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 เอาเต้นให้บ่าวเฒ่าด้วยบ่ได้เต้นให้เจ้าของเต้นแบบหน้าจืด
ถึงเออ จะมาถามเจพี่น้องเจเจ้าเต้นนี่เจ้าหมานว่าโอ้ยบ่าวเฒ่าค่อยดีใจน้ำเจ้าว่าซั่น
ๆบ่ อ๋อ
บ่าวเฒ่าก็ได้อยู่พี่น้องก็ได้พรไอ้นี่ละ
เว้ามาน้ำตาสิออกเต้นแห้งๆนี่นี่
เออ ก็บ่ได้ถือว่าได้หลายดอก
บ่บ่าวเฒ่าเพิ่นก็ได้แต่ค่าปลาทูเพิ่นนั่นล่ะ
เออพี่น้องแบบได้พ่อ นี่ละ
อันยิ้มแห้งๆยิ้มน้ำตาสิออกตัวค่อยเหลียใจ
ได้พ่อค่าน้ำมันรถเดินทางพี่น้องได้พ่อค่าน้ำมันรถเดินทางไปได้คลิป
เอามาคักๆก็บ่มักนำเพิ่น
อ่าเอาเพิ่นมาจังต้นมาตัวไหนงวดนี่
สามกับห้า
เอ้ย
สามกับห้า
ค่ะ
โอ้
สามกับห้า
เน้นตัวไหนเลยเจ้
แต่งวดนี้มีตัวเน้น
เออ
สาม
หือ
สาม มั่นใจสาม
เพิ่นว่ามั่นใจสามเดิน
โอ้สามเดือนอีก
อืม
บาสเพิ่นมั่นใจตัวใดมาตัวนั้นงวด
อ่า
งวดก้อนเนี่ยเพิ่นก็หานะเจเนาะแต่ว่าเพิ่นจับคู่บ่เขา
แม่น
อ่าแล้วก็งวดงวดนี่ล่าสุดนี่ก็หา
แม่น
มาถึงเก้าหามาถึงหาสอง
แม่น แม่น
งวดนี่สามกับหา
เดินที่สาม
เน้นที่สามเน้นคักๆเลย
เน้นที่สามเดินที่สาม
ป้าเจ
มีคนขิ้งลูกอีกแล้ว
เพิ่นทั้งบุญเพิ่นบ่มันสลองกันเลยบ่เจ
ว้ายบ่ว่าแล้ว
ป้าเพิ่นถูกกันคักเลยบ่
แต่ขนาดไอ้ตัวเด่นมากเพิ่นก็ยังถือกันเฮาเฮาจับคู่บ่ถือ
อันนี้ อันนี้ถือตัวเน้นเพิ่นเลยเนาะ
ถือตัวเน้นเขาเจ้าโอ้ย
โอ้ย ป้าด
คนขิ้งลูกอีกแล้ว มันบ่ลูกหยังหยังลูกเจ้าของบ่เดินของเจ้าของบ่มัก
<laughs> พี่น้อง
เออ
มีแต่เน้นให้บ่าวเฒ่าอันนี้บ่าวเฒ่าเขาฝากย้ำทั้งจากนครพนมฝากย้ำมาให้เจ้าเออ
เออ จนบ่าวเฒ่าถามว่าเจ๊เต้นอิหยังเต้นให้บ่าวเฒ่า
เออ บ่หมาน โอ้ยพี่น้องเอ้ยเจก็ได้
เจ๊ก็ดีใจนำ กับแม่หมูทอทอกัน
แต่เห็นเพิ่นอยู่เหมือนเพิ่นเอาเก้าหกเพิ่นว่ามักเก้าหกนำบ่าวเฒ่าฝันเด้อเพิ่นว่าหาเก้าหกขึ้นมามักคักแท้
อันเต้นก็เต้นแห้งๆนี่เต้นบ่มีชีวิตชีวานี่เดี๋ยวนี้
เออ นึกว่าถือเจแล้วบ่ถือ
เต้นซอยบ่าวเฒ่าบ่
เอา
ว่า
แม่นเต้นของจากของ
แม่หมูนึกว่ามันเจ๊ด
บ่
พี่น้องเอ้ย
ดีใจ ดีใจได้กินลาบซี้นเลยเต้นซั่นดอกคือเต้นดึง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 อยู่
ถ้าผู้ใดโชคผู้ใดหมานพี่น้องเอ้ยผู้ใดโชคผู้ใดหมานกับปลอบใจเจลอตเตอรี่ได้อพี่น้อง
ข่อยจังสิให้สิว่าแม่หมู
เออ
มื้อเช้าเพิ่นบอกเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นบอกถึงขึงขังจังซั่นจังซี่แต่ว่าใจเจ้าของอยู่เก้าหก
อ่า เออ อืม
เออ
ใจมันบ่มานำ
บัดนี้แล้วเฒ่าก็สิเข้าใจว่าเจ้ก็สิได้คือบ่าวเฒ่าที่เต้นนี่เต้นซอยบ่าวเฒ่าว่าเพิ่นถูก
เอา โอ้
เออ
เต้นรถเจ๊จั่งใดเราก็ได้กินลาบซี้นคือเก่านั่นล่ะ
แล้วทีเอฟ
เออ
ซี ก็สิขำเจ้บ่แม่นเจ้เป็นจังซี่เจ้มักม่วนจังซี่
อ่า
บ่ถือกะยาหัวมันถอดซั่นดอก
อืมขอแต่ว่าไอ้
บ่าวเฒ่าถือเต้น
คือเออ
อือ
นำบ่าวเฒ่า
อืมอ่าเจแล้ว
จังซี่ก็มีเคยเห็นบ่
เออ บ่าวเฒ่า
<laughs>
โอ้ย
ก็นึกว่าเอ้าเจแล้วคือจะหมานเนาะผัดมาถามพี่แท้พอตะลุนแล้วถามเจแล้วอยู่พี่น้องเจบ่นี่แหละบ่าวเฒ่าซั่นเจก็ไปเอาเต้าเก้าหกนั่นล่ะพอได้รุ่น
เจ้มีคำขันอันนึงสิเว้าสู่ฟังพอดีบ่าวเฒ่ากับแม่หมูลงคลิป
อะไรล่ะเจ
เขาเจ้าทอดกิ้งก้างได้หลายปานใดจังซี่โอ้ยพอสิฮ้องสิให้ เออ
เออ
บ่ถือกสันดอกค่อยเต้นซอยเพิ่นสันดอก
ดีใจน้ำเพิ่นดิเจ
ดีใจน้ำบ่าวเฒ่าเอาเรื่องจริงนี่บ่ได้เสแสร้งคือเจ้เป็นจังไดเจ้ก็ยุ่งสิแต่ว่าเจ้แฮง
เออ จะให้เจแล้วเฮฮาแต่ว่าแม่หมูนี่ลุกเต้นบ่ได้เลยพี่น้อง
แม่หมูเต้นบ่ได้มีแต่เจ้อยู่สิอยู่ผู้เดียวเนาะ
อ่า
โอ้
คือเจ้มักม่วน
เจ้
เอา
มัน
คันมันได้ลอยแล้วมันบ่ลุกบ่ขึ้นเดะ
เออ
<chuckles>
นี่เนี่ยมาลาบพี่น้องมื้อนี้
เออ
ลาบเนื้อแล้วก็พี่สาวกับเจให้ฝากเจให้เจแล้วซื้อมาฝากน้ำมันละให้ยายจอยแล้วเอาเดี๋ยวเบาเถาลงให้ได้อพี่น้องเด้อ
แล้วสิเฮ็ดสู่กิน ค่ะ
นะครับงวดวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับอ่า ปีหน้าเลยล่ะสองมกราคมหกเก้า
รุ่น
ปีหน้า
รุ่นข้ามปี
ข้ามปี
รุ่นข้ามปี
อ่าข้ามปีได้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้เลขได้เลขวิ่งมาสามกับห้างวดนี้ย่ำ
ค่ะ <chuckles>
ย้ำสาม
สาม เอาจับคู่มาได้เจ
พรุ่งนี้ตอนแรง
เอาพี่น้อง
เอ้า
อย่าลืมเพิ่นจะสร้างให้บ่าวเฒ่าหาลอตเตอรี่ตัวใดพี่น้องอย่าลืมงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เน้นไม่ครับคือหาเก้า
ค่ะ
เก้าหามาตรงกับฝันพร้อมเลยพี่น้องเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชม
ค่ะ
ท่านผู้ชมนะครับมาไฟแจงๆไปได้พี่น้องเด้อจากนครพนม นะครับสองมกราคมหกเก้าด้วยพี่น้องเด้อนะครับ อ่าให้มาแล้วนะครับออกปุ๊บให้มาเลยนะครับเลขเด่นเลขวิ่งนะครับให้เจลอตเตอรี่มาเลยนะครับงวดนี้ นะครับเลขเด่นเลขวิ่งเด่นสามกับห้านะครับเพิ่นเน้นไปคักๆคือสาม นะครับสามเด้อพี่น้องเด้อให้ก่อนใคร นะครับจับคู่รอพรุ่งนี้พี่น้องจับคู่จะให้พรุ่งนี้ นะครับงวดที่ผ่านมากะนี่แหละเพิ่นก็ให้ทันทีเลยนะครับวันถัดไปเพิ่นก็จับคู่มาให้เลยเพิ่นก็เน้นหาเก้านี่งวดที่ผ่านมาเห็นบ่ หาเก้ากับเก้าแปดนี่เพิ่นจับคู่มาให้เลย นะครับท่านผู้ชมอ่าเอา นะครับสามกับห้าเน้นที่สามจับคู่พรุ่งนี้ นะครับท่านผู้ชมอ่า แคปหน้าจอพี่น้อง อ่า จับคู่พรุ่งนี้เพิ่นจะสั่งเจมาให้เบ้าทำเจแล้วกำลังจะลงมือลาบ
ค่ะ ยิ้มแห้งๆ
เออ พูดนะพี่น้องลาบน้ำกัน เจกำลังจะ เอาไฟเจขึ้นบ่ได้นี่เจ
มันก็หิมฮีจังสิล่ะมันคือผู้ดังล่ะ
ฮะ ปัดคือแบกกาวดีใส่เจข้างหลังหมอหมอแหกแต่กระโปงไหมขั้วมาลงโปงเปง
ฮะ คือบ่
เอาผักเข้าไหว้หรอบ่
โอ้ยต้องหูมัน
เต้าหู้ไปลุยบ่
มื้ออื่นเจ้สิถอนแล้วก็เจ้สิบ้านใหม่
บานไม่บ่เจ
ค่ะ
อ่าอืมนี่พี่น้องขั้วบานเจ
นี่แหละชีวิตจริง ยิ่งกว่าละครแบบเก้งมักจังซี่
อืม ชีวิตจริง เออ
ลูกเฮ็ดครัวให้ก็บ่อยากเข้า
อืม
อยู่อยากอยู่จังซี่
อืม นะครับ เอานะครับ บ่าวเฒ่าก็ดีใจครับผู้โชคดีนะครับท่านผู้ชมนะผู้ผู้โชคผู้หมานผู้บ่โชคบ่หมานก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องเด้อนะบ่าวเฒ่าก็ถือว่าโชคหมานบ่หลายดอกพี่น้อง
ได้ค่าปลาทู
นะครับอ่านะครับผมบ่าวเฒ่าขอบคุณนะครับจากนครพนมท่านผู้ชมขอบคุณเจลอตเตอรี่ขอบคุณ F ที่สำคัญนะพี่น้องขอบคุณ เอฟซี
ค่ะ
แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะพี่น้องเด้อ
ขอบคุณค่ะ
นะครับให้โชคให้หมานนะครับผมพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณเจ้ลอตเตอรี่นะคะ ขอบคุณจากนครพนมนะคะ ให้โชคให้มาน้ำกันพอกันไหมคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ